ผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริง จะไม่ประกาศให้ใครรู้ว่าปิดทองหลังพระ เป็นผู้คิดแต่จะให้ไม่ต้องการเรียกร้อง ถึงแม้มีความชอบ แต่ไม่อ้างบุญคุณ ประกอบกิจที่เป็นประโยชน์ ไม่ต้องการชื่อเสียง ก่อสร้างสิ่งใดไม่คิดครอบครอง ยินดีในการสละมากกว่าการเสพเสวย ทำความดีเพื่อความดีไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่น ไม่ยึดถือเป็นเจ้าของในสิ่งที่ตนเองเกื้อกูล ชอบในการสร้างเหตุมากกว่ารับผล สละได้แม้เป็นของรักที่สุดในชีวิต ปรารถนาการละวางมากกว่าการสั่งสม มีชีวิตอยู่เบื้องหลังเพื่อยังประโยชน์มวลชน ผลงานออกไปสร้างความร่มเย็นแก่ชาวโลก โดยไม่ได้ปรากฏกาย การสละก็คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแล้ว มิต้องการสิ่งอื่นใดอีก
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม